รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show สำหรับเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ครับ
โอ้คุณเป้ แล้วก็เรื่องดวงหนีไม่พ้นเรื่องของอาจารย์คฑาว่า ปีเถาะปีนี้ทำอะไรที่จะรับปีชงนะคะเชิญอาจารย์คฑาค่ะ
เออเออ อ่าเชิญอาจารย์เล ยสวัสดีครับอาจารย์คฑาคร
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
บ โอั
ะ
บอ่าซินเจียอยู่อีกซินนี้หัวใจ
้ สิ่งนี้เกี่ยงคังฮวกชายฮวกชาย
อ่าหัวใจนี่ได้อ่างเปาไปแล้ว
อ่างเปาตัวตัวใกล้นี่
ได้ไปแล้วนี่ยังไม่
นี
เอ
ได้
่
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
อ
อ่า
ได้เลยอ่า
ครับอาจารย์วันนี้เนี่ยตรุษจีนวันไหว้นะ ใช่ไหม
ใช่วันนี้เป็นวันสุดท้าย
อืม
ต้องพูดกันว่าเป็นวันสุดท้ายของปี
อ๋อ
ของปีนี่
ถ้าตรุษจีนจริงๆเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้อ่
พรุ่งนี้
ค่ะ
ก็คือคืนนี้ตรุษจีนจริงๆคือแบบว่ายามแรกของปีก็คือห้าทุ่มของคืนนี้
า เอาไม่ใช่เที่ยงคืนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นเขานับนับนับแบบปีใหม่สากล
เออเออเออ
อ่า
แต่ถ้าเกิดแบบจีนเนี่ยยามแรกก็คือห้าทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้ยามแรกเนี่ยเขาเป็นยามชวดของทุกปีปะทะชน
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ให้คนเกิดปีระกาหรือว่าปีเถาะปีเอ่อปีระกาปีมะเมียปีชวดสามปีนี้นำไหว้แต่แต่ร่วมไหว้ได้
ค่ะ
อ๋อร่วมไหว้ได้
แต่ไม่ต้องนำสมมติว่าอาจารย์เป็นคนปีอื่น
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ไหว้อยู่เป้เกิดปีชวดปีมะเมียหรือว่าปีระการ่วมไหว้ได้แ
ค่ะ
อื
ต่อย่าเป็นคนนำไหว้แต่
ม
นำสวดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าจะนำไหว้ก็หลังตีหนึ่งไปแล้ว
อ๋
อ๋
วันนี้
อ
อ
วันไหว้วันสุดท้ายของปีไหว้ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณพระก่อน
ค่ะ
ขอบคุณตีจูเอียะ
ค่ะ
ครับ
อ่าบางคนบอกเอาตีจูเอียะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหรอยังที่ขึ้นไปคือเจ้าเตาไฟ
อ
อ๋
ื
เขาไหว้
ม
อ
เจ้าเตาไฟกันไปแล้วนะฮะเชิญขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหลือแต่ตีจูเอียะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็พระที่อยู่ในบ้านเราไหว้เจ้าก่อนนี่เช้าก่อนออกมามาม้าอาจารย์ก็เตรียมของไหว้
ครับ
ค่ะ
อืม
ไหว้เจ้าซาแซโงแซต้องมีครบหมูเป็ดไก่ปลา
ค่ะ อืม
อืม
อ่ะต้องมีปลานี่แปลว่าเหลือกินเหลือใช้ผลไม้มงคล
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนสายไหว้บรรพบุรุษ
อืม ครับ
อืม
อากงอาจารย์อาม่าคุณยายคุณตาสี่สี่ท่าน
ค่ะ
อืม
ก็ไหว้ต้องมีของชอบด้วยนะของชอบของอากงอาม่าด้วย
ครับ ของ ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ของเรานะเป็นของของอาม่า
<laughs> โอเค
แล้วก็ของเราก็ส่วนหนึ่งเออของอา
โอเค
อ๋อโอเค
ม่าก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องมีน้ำแกง
อ๋อต้องมีน้ำแมว
เพราะอะไรคะ
น้ำแกงแปลว่า ราบรื่น
โอ้โฮ
ลิ้นดีป่ะล่ะ
กลัว ลื่นเลย
เออไม่รื่นไหลไม่ใช่ไอ้นั่นมันลอลิง
อ๋อรื่น อ๋อ
อะลอลิงลื่น
เออ โอเค
ไหลแต่นี่รื่นแปลว่า
อา
โอ้โฮ
ราบรื่นอ่าเข้าใจยัง
โอ้โฮ
ค่ะ
เออ
แปลว่าไหลปื๊ดลื่นปื๊ดอ่าคนละเรื่องกัน
เออ โอเค
เออราบรื่นนะฮะราบรื่นเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
อืม
แล้ว พอเราไหว้เจ้าเสร็จเราก็เอาของไหว้เนี่ยมารับประทานตอนเที่ยง
ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้อ่ะต้องกินเกี๊ยวแต่วันนี้กินแบบสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงไปก่อน
ครับ
แล้วตอนบ่ายไหว้ไปฮอเฮียตี
บ่ายวันนี้นะอาจารย์ ใช่ไหม?
อ่ะข้าวหม้อแกงหม้อ
โอเค
ไอ้นี่ต้องมีเลยชอบมาก
อะไรคะ
แกงเทโพ
อืม
โอ้ชอบกิน
เออ
ต้องมีผักบุ้งแบบยิ่งเคี่ยวไว้สองสามวันเละๆนะแล้ว
ค่ะ
อื้อฮืออื้อฮือ
หมูสามชั้น
อื้อฮือ
แล้วมีใบมะกรูดอะมะกรูดอะ
อื้อฮือ
เออ
แล้วก็ข้นๆอะ
เออ
ค่ะ
เออหนึ่งแล้วก็ต้มผัก
ครับ
แล้วก็อาจจะมีแอลกอฮอลิก
ค่ะ
เล็กน้อย
อันนี้มีความหมายพิเศษไหมคะ?
แต่อันนี้ต้องไปไหว้นอกบ้าน
อ๋
โอเค
อ่าถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ก็ไหว้ข้างหน้าเลย
อ
โอเค
ตั้งโต๊ะหรือว่าปูพื้นแล้วก็ตั้งไหว้ไหว้ข้างนอก
ค่ะ
อืม
ไหว้วิญญาณเล่ร่อนอันนี้อาม่าอาจารย์สอนไว้อาม่าอาจารย์เลยราบรื่นก็คือไม่เคยไม่มีปัญหาเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเพราะ
อ๋อค่ะ อืม
อื
ว่าเราให้ทานเขา
ม ครับ
ห้าทุ่มแต่งชุดสวยงาม
อืม
โอเค ห้าทุ่ม
อา
คืนนี้
อ่าสีที่ต้องแต่ง
ค่ะ
ในวันคืนนี้ห้าทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้สีแรกเลย
อืม
ค่ะ
สีเขียว
เขียว
สีเขียวเหนี่ยวซับ
อืม
อืม
เพราะว่าอันที่หนึ่งคืนนี้ห้าทุ่มเป็นต้นไปองค์ไฉซิงเอียะเสด็จมา
อ๋อ
องค์เทพเจ้าฮี่ซิงเอียะเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีเสด็จมาเห็นไหมต้องขอด้วยนะ
อือ ๆ ๆ
ค่ะ
แล้วก็องค์กุ่ยซิงเอียะเทพอุปถัมภ์บางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่ทราบก็จะขอแต่องค์ไฉซิง
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆต้องขอองค์เทพแห่งความรื่นเริงยินดีอาจารย์เลยเป็นคนรื่นเริงยินดีตลอดเห็นไหม
อืม
<laughs> อาม่าอาจารย์สอนไว้เทพสามองค์นี้ใน
ครับ
ค่ะ
ตรุษจีนต้องเชิญเข้าบ้าน
อืม
ห้าทุ่มไปแล้วนะเมื่อคืนนี้อาจารย์กลับจากราชบุรี
ค่ะ
ครับ
พี่โบบอกอาจารย์เข้าสดวันนี้เพราะมีทุกคนถามมามากว่าไหว้ยังไง
อืม
เช้าไหว้เจ้าสายไหว้บรรพบุรุษบ่ายไปฮอเฮียตีไหว้
อืม
วิญญาณเล่ร่อนดึกห้าทุ่มเป็นต้นไปไหว้ไฉซิงไหว้ได้ไหมไหว้ได้หันหน้าทางไหนถ้าไหว้ห้าทุ่มเป๊ะหันหน้าทิศเหนือ
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะว่าองค์ไฉซิงเอียะเสด็จจากทิศเหนือมา
ค่ะ
แล้วก็มาประทับทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นถ้าหลังจากห้าทุ่มไปแล้วก็คือหลังยามแรกไปแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็หันหน้าหาทิศตะวันออก
อ
แล้วไหืว้ข้าพเจ้าคฑาชินบัญชรเขมชาติเป็นสอนแห่งตะเคียงน้องจัมโบเอ
ม ค่ะ
ขออัญเชิญองค์ไฉซิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีองค์ฮี่ซิงเอียะเทพเจ้าอุปถัมภ์หรือกุ่ยซิงเอียะ
อืม
เสด็จเข้าสู่บ้านของข้าพเจ้าบ้านเลขที่เท่านี้ถนนนี้หมู่บ้านนี้อ่าอำเภอนี้แขวงนี้เขตนี้
อืม
จังหวัดนี้ อ่าเพื่อความสุขความสบายใจความร่มเย็นของเรา
อ
ค่ะ
ขือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ม
เราจุดธูปจุดธูปจุดเทียนธูปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องก็ได้
ครับ
อืม
จุดเทียน
ค่ะ
เทียนแดงคู่หนึ่งธูปสามดอกหรือห้าดอกพอแล้ว
ค่ะ
ต่อให้บ้านหนึ่งก็ธูปแค่นี้พอหนึ่ง
อืมไม่ต้องเยอะ
ลดโลกร้อน
อืม
ค่ะ
สองไหว้แบบลดคาร์บอน
อืม
อืม
คาร์บอนต้องเป็นศูนย์
นี่
นี่
โอเคป่ะ
สาม สาม ดอกก็พอนะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้เจ้าจะรักเราเพราะเรารักโลกเอ
เออ โอ้โฮนี่รุ่นใหม่จริง
อ
ๆ นะเนี่ย
นี่รุ่นใหม่
ค่ะ
อาจารย์ก็ทำแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้ดีกว่านี้อีกเดอะมอลล์เขา
เออ ๆ
ค่ะ
มีจุดธูปแบบดิจิตอลลดโลกร้อนคาร์บอนเป็นศูนย์เหมือนกัน
โอ้โฮ
หรือเราไปไหว้ท่านท้าวมหาพรหมเดี๋ยวนี้ที่อาวอล์กราชประสงค์เขาก็จะ
อืม ๆ
ค่ะ
งดจุดธูป
ครับ
อาจารย์เพิ่งกลับมาจากไต้หวัน
ค่ะ
ก็งดจุดธูปเหมือนกัน
อืม
อืม
ถูกต้องวัด
โอ้
หลงซันซื่อก็ไม่จุดธูป
ค่ะ
โอ้
อ่าก็ใช้วิธีจุดเทียนแดงอ่าก็ได้เป็นดิจิตอลเอา
ดิจิทัล ดิจิทัล
ค่ะ
นะฮะ
เออ
เราอธิษฐานอยู่ที่ใจ
ครับ
ค่ะ
นะฮะหันหน้าทางทิศตะวันออกนะถ้าเกิดห้าทุ่มถึงตีหนึ่งหันหน้าทิศเหนือหลังจากตีหนึ่งไปหันหน้าทิศตะวันออก
ค่ะ
ขออัญเชิญเทพเข้าบ้านชุดที่สวมใส่สีเขียว
อืม
สีแดงสีน้ำเงินทำไมต้องเป็นสีเขียวเพราะปีนี้ดาวบินสำคัญที่อยู่กลางบ้านคือดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้
ค่ะ อืม
อืม
อ่าหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
และดาวบินเจ็ดแดงชาติหมายถึงการเงินที่ดีดาวบินเก้าม่วงหมายถึงเลี้ยงฉลองเพราะฉะนั้นเขียวแดงน้ำเงินเป็นสีที่ควรสวมใส่ในวันชิวอิกหรือวันตรุษจีนซึ่งก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มคืนนี้ไปถึงพรุ่งนี้
อืม ครับ
อ่าข้อห้ามสบายๆเลี่ยงเลี้ยงเราจะไปเรียกข้อห้ามไม่ได้หรอกเพราะวันปกติอ่ะเราก็ไม่ทำอยู่แล้วเช่นร้องไห้อยู่ดีใครจะไป
ค่ะ
เออ
อืม
ร้องไห้อ่ะ
เออ ๆ ๆ
นะแต่ถ้าร้องไห้ด้วยความปลื้มปิ่มปลื้มปิติใจ
ดีใจ
ค่ะ
ไม่เป็นไรได้
ได้นะ ได้นะเออ
สบายๆมันเป็นความสุข
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าให้เราอดทนอดกั้นสองเรื่องทำของแตกอาจารย์นี่ประจำวันที่เด็กๆแม่
อืม
ค่ะ
ใช้ให้ใส่จาน
ค่ะ
เอาส้มไปไหว้เจ้า
อืม
ถือก็ไม่ถึงแต่เราก็อยากช่วยแม่
เออ
ค่ะ
บางทีปุ๊บไปจานล้มแตกลงไปอาม่าอาจารย์มีวิธีสอนน่ารัก
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแปลว่ามันก่อเกิดงอกเงยขึ้น
โอ้โฮ
อื
แล้วก็กวาดใส่ปุ้งเต้าอย่าเพิ่งทิ้งเ
ม ค่ะ
เออ
ก็บไว้ในบ้าน
ครับ
ก็บอกว่ามันจะได้กระจายออกแต่ว่าอย่าแตกบ่อยนะ <laughs> ก็คือถ้ามันต้องแตกไปแล้วเราก็มีวิธีคิดให้มันสบายสบายเลี่ยงเลี้ยง
<laughs>
ค่ะ
จะไปดุไปว่า ลูกหลานจะไปดุไปว่า คนรับใช้หรือแม่บ้านมันก็ใช่เรื่องมัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ใครจะไปอยากทำอ่ะใช่ไหม
อาใช่ค่ะ
อืม ๆ
เออถ้าคิดได้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นแปลว่าตั้งแต่ตรุษจีนเราชีวิตเราจะมีแต่ความสุข
ใช่
แล้วก็เริ่มต้นด้วยการให้อภัย
ค่ะ
ไม่ต้องไปโกรธเขาดีไหม
ครับ ดี
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเช้ามาวันพรุ่งนี้
ครับอาจารย์
ทำอะไรบ้างคะ?
ทำอะไรบ้าง ใส่เสื้อผ้าใหม่
อืม
แล้วก็เตรียมอั่งเปา
อืม
มาแจกอาจารย์
โอเค
ค่ะ
อาจารย์ก็เตรียมอั่งเปาไปแจกโอ
เออ
อ่าโอเคป่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปอวยพรผู้ใหญ่
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อไปไหว้พระไหว้เจ้าเป็นสิริมงคล
ครับ
ไปเที่ยวคนไทยก็เลยเรียกว่าวันเที่ยวจริงๆแล้วคนจะไปบอกคนจีนว่าอ๋อวันวันนี้คือวันชิวอีกวันเที่ยว
เออวันเที่ยว เที่ยว คนจีนงง
คนจีนงง
อ้าวไม่มีเหรอ?
เขาเรียกว่าวันถือ
ว วัด
ชิวอีกก็คือวันถือ
ถืออะไรอาจารย์?
เช้ามาก็อาจจะไหว้เจ้าอีกสักครั้งหนึ่ง
เออ
ค่ะ
แล้ววันถือก็แปลว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลห้ามพูดไม่เพราะ
อืมอ๋อ
ให้พูดดีๆใส่เสื้อผ้าใหม่หรืออย่างน้อยก็คือทำอารมณ์ให้ดีๆแจ่มใส
อืม ค่ะ อา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปขอพรนี่อย่างที่อาจารย์ไปนี่คือไปที่วัดเล่งเน่ยยี่องค์นี้ก็คือองค์ไท้สวยเอี้ยกับองค์ไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะ
ครับ อืม
เวลาปัดตัวแบบนี้ก็คือคนปีละกา
อืม
คนปีเถาะคนปีมะเมียและปีชวดอีกหนึ่งปีก็คือปีมะโรงเพราะเป็นปีลักไห่ก็ไปขอพรก่อนจะไปทำแบบนี้ต้องไหว้ฟ้าดินก่อนแล้วก็ไปพูดว่าเฮงไร้ซวยคือโชคร้ายออกไปโชคดีเข้ามา
ครับ นี่มัน อาจารย์หมายถึงปีชงเหรอ เมื่อกี้นะที่อาจารย์บอก
นี่ปีชงห้าปีนี้
ค่ะ
ขออีกรอบ
ก็คือมะเมีย
อืม
ชวดเป็นปีผัวเฮง
ค่ะ ค่ะ
ปีละกาเป็นปีชงปีเดียว
ค่ะ
ปีมะโรงเป็นปีลักไห่
ค่ะ
แล้วก็ปีคักก็คือปีเถาะเป็นปีที่ไทยสวยประทับศีรษะห้าปีนี้ควรฝากดวงชะตาที่วัดเล่งเนยี่หรือที่องค์ไทยสวยเอียะแล้วต้องรู้จักด้วย
ค่ะ
อืม
องค์ไทยสวยเอียะพระนามว่าผวยซี่ไต่เจียงกุงเพราะฉะนั้นเราขอบารมีองค์ผวยซี่ไต่เจียงกุงปกปักรักษา
อืม
แล้วก็หลายท่านอยากว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงดีชีวิตก็เราก็ต้องระวังชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกปีไหม
ครับ ใช่ ทุก
ค่ะ
ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นปีชงแล้วเราเลยค่อยมาระวัง
ปีล่ะ อืม เออ
อา
เราก็ระวังของเราทุกปีอยู่แล้วมันก็
ถูก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรไหม
อาจารย์
ครับ
ถ้าเราใช้ชีวิตมีสติจะปีชงหรือปีไม่ชงชีวิตก็มีแต่ความสุข
คะ
จริง ถูกต้อง
และที่สำคัญพกยันฮูไว้ยันก็เป็นเครื่องเตือนใจเราก็คือ
นี่ ค่ะ
อืม
ยันฮูของศาลเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์สุดๆ
โอ
ค่ะ
อ่ะ
้
มาถึงว่าราศีไหนสำหรับปีนี้ที่จะเฮงดังปังรวย
เฮงดังปังรวยรับไปเลยจ้าราศีเฮงยืนหนึ่งปีหมู
หมู โอ้โฮ อันนี้ยืน หนึ่ง เลยเหรออาจารย์ หมูเนี่ย
หมูกระต่ายแพะเรียกว่าซาฮะ
อ๋
เด่นในเรื่องการ
หมูกระต่ายแพะ
อ
งานแล้วก็การเงิน
ค่ะ
ปีจอ ยืนหนึ่งในเรื่องความรักและในเรื่องทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยอ
ค่ะอ่
อ้า
าเพ
า
ว
ราะว่าเป็นคู่มิตรและมีดาวมงคลดี
อา คนที่กำลังตามหารักแท้ปีจอ
อ่
อื
มีโอกาสเจอ
ามีโอกาสเจอแล้วก็ไปไหว้เทพเยโลที่เดอะมอลล์
ม ค่ะ
ไลฟ์สโตร์งามวงวานอาจารย์อัญเชิญมา
โอ
จากฮ่องกง
้
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวฮ่องกงประจำประเทศไทยนะฮะคุณ
อืม
พจน์สกุลตลักษณ์ที่ได้กรุณามอบกังหันแชกง
ค่ะ
ครับ
มา ประดิษฐานไว้ด้วยแล้วก็อัญเชิญไปเบิกเนตรที่วัดแชกง
ค่ะ
อืม
ก็ไปหมุนให้พลิกร้ายกลายเป็นดีอีกหนึ่งก็หมุนให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยนี่กังหันองค์แชกงที่
โอ้ อืม
ค่ะ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ชั้นสี่ที่วิหารสวรรค์นะฮะ
อืม
ที่งามวงศ์วานนะอาจารย์
ที่งามวงวานนี่
อันนี้ นี่หมายถึงนี่ที่ฮ่องกงหรือไงครับ?
นี่ที่นี่งามวงวานเลยนี่
ฮะ
อืม
สวยไหมสวยไหมดูดูดูสวย
นึกว่า
นึกว่า
ไหมนี่
ฮ่องกง
ฮ่องกง
เออเขาเขาเนรมิตมาเลย
โอ้โ
โอ้โฮ
เขาเนรมิตมาเลย
ฮ ค่ะ
นะฮะ The Mall Life Store งามวงวานร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะ
โอ้โฮ
อ่าร่วมกับ อีซูซุนี่ทำขึ้นมาเลยแล้วก็
ค่ะ
เอส ซี บี ไทยพาณิชย์
มีระยะเวลาไหมคะว่าไปถึงเมื่อไหร่ยังไง?
โอ้โฮ
อยู่ที่วิหารสวรรค์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี่
นี่
สบายสบายเลี่ยงเลี้ยงโชคดีรับปีเถาะอันนี้เขาเรียกว่าปีเถาะ
อืม
เหาะรับเฮง
ค่ะ
<chuckles> ห่อแล้ว
ก็ก็บินบินไป
เหาะรับ
ห่อ
ฮ่องกงกลับมา
เฮง
อ๋อ
อา
เออก็แล้วก็มีองค์หมาโจ้ซึ่งถือว่าเป็นองค์เทวนารีของธาตุน้ำเพราะปีนี้เป็นปีกระต่ายธาตุน้ำบางคนบอกปีกระต่ายธาตุไม้ใช่ธาตุไม้เป็นธาตุของปี
โอเค อืม อืม
ปีนักษัตรแต่สำหรับปีนี้เขาเรียกว่าปีกุ่ยเบ้านะ
ครับ
ค่ะ
ฮะก้านฟ้าธาตุไม้กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีกระต่ายธาตุน้ำก็ขอให้ไปไหว้องค์เทวนารีคือองค์หมาโจ้นะครับก็คือ
อืม
ประดิษฐานอยู่ที่วิหารสวรรค์นี้นะครับสามารถไปได้องค์หมาโจ้ที่ไหนก็ได้ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็ได้
ค่ะ
เออ
เจ้าแม่ทับทิมที่เชิงสะพานสังฮีก็ได้อยู่ภูเก็ตก็ไปหมาโจป๋อได้เลยนะอันนี้ก็เป็นราศีปีนักษัตริย์
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เฮงยืนหนึ่งปีหมู
ค่ะ
ปีจอไปเรียบร้อยแล้วต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปปีแพะจ้า
แน
แพ้ มี่ แพ้
ปีมะแม่เป็นซาฮะและมีดาวสำคัญด้วยต้องไปเที่ยวในที่ไม่เคยเที่ยวกินในที่ไม่เคยกินนอนในที่ไม่เคยนอนรับรองมีความสุข
ค่ะ ต่างประเทศด้วยไหมคะ หรือในประเทศ
ทั้ง
อืม
อย่างเดียว?
ในประเทศทั้งต่างประเทศก็ได้แบบสบายๆเลี่ยงเลี้ยงนะครับแล้วก็ถ้าตรุษจีนปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นึกไม่ออกว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนดี
อืม
ค่ะ
เราก็เชิญทุกท่านไปที่ The Mall Life Store งามวงวานไปสักการะองค์หมาโจ้กังหันแชกงที่วิหารสวรรค์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปสยามพารากอนไปสักการะองค์พระใหญ่นอนปิงอาจารย์ก็อัญเชิญ
โอ้
จำลองมาสูง
อืม
ห้า เมตร
ค่ะ
ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอนเมื่อวานไปเปิดงานมาแล้ว
ค่ะ
มีอ้ำพัชราภามาด้วย
อ
อื้อ
ืม
อ่า
ฮือ ม
นะฮะมีพี่อ้ำมาก็เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับก็ไปสักการะพระใหญ่นอนปิงแล้วก็เย็นๆค่ำๆดึกๆถ้าไม่ไปไหน
อืม
วันนี้เลย
ครับ
ห้าทุ่มไปรับองค์ไฉซิงเอียะด้วยกัน
ที่
ที่ราชบุรี เวทีริมน้ำอ่างดงามมาก
ครับ โอ้ ในตัวเมืองหรือ หรือที่ไหน?
อยู่อยู่ในตัวเมืองแต่
อ๋ออยู่ใน
ค่ะ
อยู่ริมน้ำที่เขื่อน้รัชประชาพัฒนานะฮะที่ลุงตู่เพิ่งไปมาไง
เมือง โอ อ๋
อืม
เพิ่งเปิดงานไปโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อ อืมอาจารย์ไปด้วยไหม?
ไปไปไปทุกวันเลยเพราะทำงานพออยู่สยามพารากอนอยู่เดอะมอลล์เสร็จก็ไปราชบุรีอยู่อย่างนี้ห้าวันเลยนะฮะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับตรุษจีนนี้ขอบารมีองค์ผวยซี่ไต่เจียงกุงเทพเจ้าไทสวยเอี้ยประจำปีเถาะองค์ไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ยี่สิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีองค์กุยสิงเอี้ยเทพอุปถัมภ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโชคดีโชคดีตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันสิบสองเดือนสี่ฤดูหนึ่งปีและตลอดไป
โอ้ โอเค แล้วไปเลยโอ้ โอเคๆ ครับ เฮ้
เฮ้
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณ
ั
สาธุ
ครับขอบคุณ
บอาจารย์ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ครับซินเจียอยู่อี
ครับ
ะ
ซินนี้ก็ใช้ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คฑาด้วยค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณครับครับ
รับอาจารย์ครับ